จังหวัดสระบุรี ท่านจโรธรมหาโคก ท่านนายอำเภอบ้านหมอ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าลาน แขกผู้มีเกียรติและผู้เข้ารับการอบรม ที่เคารพอย่างสูงทุกท่านค่ะ ดิฉันนางวิมลชัยเมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วเนี่ยทำไมการสูญเสียภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือชีวิตประชาชนเนี่ยค่ะ จึงเกิดความสูญเสียมากมาย สาเหตุ เสี่ยงภัยเนี่ยค่ะไม่มีความพร้อมที่จะดูแลตนเองได้ในเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้เนี่ยค่ะ จังหวัดสระบุรีเล็งเห็นความ
ท่าน นายอำเภอบ้านหมอนะครับ ท่านทิวาวัชรการนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรี ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลท่าลานนะครับท่านนายกชาญ แล้วก็ผู้เข้ารับการ อบรมนะครับโครงการฟื้นฟูเรียนรู้ชุมชนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของจังหวัดสระบุรีรุ่นที่2ก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการน้อยแต่พอปี50นี่น้ำมันเยอะ แต่ทีนี้ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย กับพรุ่งนี้เนี่ย2 วันเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวนะเตรียมตัว ที่จะกัน ถ้าต้นไม้อยู่เหนือเขื่อนเนี่ย มีต้นสักกับต้นยางเยอะๆเวลาฝนมันตกมาเนี่ยต้นสักกับต้นยางมันอุ้มน้ำเอาไว้นานกว่าน้ำจะไหลลงน้ำในเขื่อนที่มันมากเนี่ย เพราะว่า เขื่อนหวงน้ำเอาไว้กลัวหน้าแล้งจะมีปัญหาก็เลยเก็บเอาไว้เยอะๆพอฝนลงมาทีนึง พอฝนลงมาทีนึงเนี่ย ก็กลายเป็นปัญหาก็คือระบายอันต้นยางซะเวลาน้ำลงเขื่อนมันลงพรวดเดียวเลย นะครับเขื่อนก็ตกใจรับไม่ไหวก็ปล่อยพรวดเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดที่ถูก
คุณยายคุณป้าเขาสอนอะไรแม่นะหนูช่วยแม่จำนะคะ แล้วกลับไปหนูไปทำร่วมกับแม่ ตอนนี้ยายต้องอาศัยป้าหนุ่งแล้วล่ะ ขอป้าหนุ่งสัก700ได้ไหมคะ
จังหวัดสระบุรี ยาวไปไหมคะ ชื่อสำนักงานยาวไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าท่านจำไม่ได้เนี่ยท่านก็จำชื่อย่อๆของสำนักงานนะคะสำนักงานชื่อย่อว่าสำนักงานคบพคควายปปา
คุณพ่อคุณแม่ที่มีใจเสียสละ อยากจะมารับรู้เรื่องราวร่วมกัน เรียนบ้านบัวหมดเลยไหมตัวเล็กเรียนไหนลูก เรียน หนูเรียนที่ไหนลูก ลูกเรียนที่ไหนคะ วัดอะไรนะ พูดช้าๆลูกพูดช้าๆวัดอะไรคะ วัดถลุงเหล็กเรียน
ที่ต้นทาง นะครับตอนนี้น้ำอยู่ตรงไหน นะครับน้ำอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนเดี๋ยวท่านมานั่งคุยประเมินกันเลยว่ากับทางชลประทานว่าอีกกี่ชั่วโมงมาถึงบ้านเราแล้วจะถึงว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นมันจะมาก็มามันจะไปก็ไปแล้วมีเศษวัชพืชอยู่อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญมากนะ ครับแล้วการประเมินสถานการณ์เรื่องสำคัญ